กรีน สมาร์ท เทค นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการต่อลูกลอยปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ของยี่ห้อนี้นะครับ Handuro นะครับกล่องสีเทาดำเป็นรุ่น DC ระบบเดียว นะครับ ถ้าเรามีลูกลอยนะครับ เราต้องการที่ตัดน้ำแห้ง ตัดน้ำเต็มจะทำยังไง เดี๋ยวดูคลิปนี้กันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดน็อตขึ้นมานะครับ ในกล่อง control ของปั๊มน้ำนะครับ มันก็จะมี terminal แบบนี้นะครับ com well th tl นะครับ com ก็คือ common นะครับ tl คือ tank low นะครับ th คือ tank high well อันนี้ในกรณีที่เราไปต่อในบ่อบาดาลนะครับ ซึ่งปกติไม่ต่อกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไอตัว ปั๊มระบบนี้ control ระบบนี้มันตัดการทำงานในกรณีที่น้ำแห้งอยู่แล้วนะครับ ในบ่อนะครับ มันจะเช็คของเขาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราไปซื้อลูกลอยมานะครับ ลูกลอยเรามีสามสายแบบนี้นะครับนี่เป็นลูกลอยแบบนี้นะครับ เป็นลูกลอยไฟฟ้าบ้านเรานี่แหละ วิธีการต่อใช้งานต่อยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราสายสีดำก็คือสายเนี่ยเข้าที่ com นะครับ หมุนเข้า com แบบนี้นะครับ สายสีฟ้าเข้า ที เอช ส่วนสายสีน้ำตาลเข้า ที แอล นะครับ หลังจากเราต่อหมุนน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดปั๊มทดสอบระบบนะครับ แนะนำให้ลองตรงที่หน้ากล่อง control ก่อน อย่าเพิ่งเอาขึ้นแทงนะครับ ถ้า น้ำเต็มนะครับ ลูกลอยเราจะลอยอยู่แบบนี้ อันนี้คือน้ำเต็ม control ต้องตัดนะครับ ทีนี้เวลาน้ำแห้งลูกลอยเราจะดิ่งลงแบบนี้ นะครับ ดิ่งลงแบบนี้ อันนี้คือน้ำแห้ง control ก็ต้องตัด แต่ถ้าเรายกขึ้น ทำงาน เอาลงแบบนี้ตัด ก็ให้เรากลับสายนะครับ กลับสายสีไหนนะครับ ให้กลับสายสี ฟ้ากับน้ำตาลนะครับ ก็คือ ที แอล กับ ที เอช นะครับ หลังจากที่เรากลับสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองยกทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้า ระบบมันทำงานได้สมบูรณ์ลูกลอยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ กล่อง control ก็จะตัดในกรณีที่น้ำมันเต็ม ในกรณีที่ลูกลอย ยกขึ้นนะครับ เวลาลูกลอย ดิ่งลงไปนะครับ ไอตัว control ก็จะตัดเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ในกรณีที่เป็นลูกลอยสามสายนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นลูกลอยสองสาย เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการต่อเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราต้องการที่จะตัดน้ำเต็มนะครับ ให้ต่อช่อง อันนี้ผมสมมุติลูกลอยเรามีสองสายนะครับ มีแค่นี้มีดำกับน้ำตาลสองสาย ให้เราต่อ com กับ ที เอช อันนี้คือจะเช็คน้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มแท้งมันจะต้องตัด อีกเส้นหนึ่ง ที่เราควรจะมีก็คือสายไฟเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัดประมาณสักสองเซนติเมตรนี่แหละนะครับ เราไม่ค่อมสายนะครับ ให้มาคร่อมสายตรงนี้นะครับ ต่อ COM กับ ที แอล คร่อมไว้นะครับ เพื่อว่าเวลา น้ำเต็มแท้งลูกลอยมันลอยขึ้นนะครับ เวลามันดิ่งลงนะครับ ไอตัว สายที่เราคร่อมไว้เนี่ยครับ มันจะไปเหมือนมันมีลูกลอยที่ที่สั่งไว้อยู่แล้วนะครับ กล่อง control ของเราก็จะทำงานต่อได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีตรงนี้นะครับ ต่อให้น้ำน้ำเต็มมันจะตัดนะครับ แต่ว่าเวลาน้ำแห้งมันจะไม่ต่อ มันจะไม่ทำงานเลยนะครับ ก็รีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัย inbox สอบถามมาได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับ คลิปนี้รีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ